ถ้าพูดถึงเศรษฐกิจไทยนะครับ ทุกคนก็ได้ยินข่าวทุกวันนะครับ อันแรกที่เราเจอหนักๆเลยก็คือ เราเจอภาวะการเจริญเติบโตที่ต่ำนะครับ อันนี้ก็เราจะเห็นได้ว่ามีการปรับประมาณการลดลงของ GDP ของการเจริญเติบโตของ GDP เนี่ยลดลงตลอดเวลานะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นปัญหาเพราะว่าเวลาทุกคนเจอกับค่าใช้จ่ายที่แพงขึ้นนะครับ แต่ว่ามีรายได้ที่เจริญเติบโตน้อยกว่าค่าใช้จ่ายที่แพงขึ้น กับราคาสินค้าที่แพงขึ้นเนี่ยทุกคนจะรู้สึกว่ายากลำบากนะครับ ทีนี้ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าเรามองดูนะครับว่าอย่างประเทศไทยเนี่ยเราจะเจอสมัยก่อนเนี่ยเราพึ่งพาการส่งออกนะครับ ตอนนี้เศรษฐกิจโลกก็ไม่ค่อยดีมีการกีดกันทางการค้ากันนะครับ ต่อมาเราก็เลยไปพึ่งการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเราก็ทำได้ดีนะครับ แต่ว่าการท่องเที่ยวของเราเนี่ยมันไปพึ่งผู้นักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยมากเกินไปนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งที่นักท่องเที่ยวจีนเขาเปลี่ยน direction นะครับไปเที่ยวในประเทศมากขึ้น ไปเที่ยวประเทศอื่นมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้รายได้ของเราที่เคยจุนเจืออยู่เนี่ยมันหายไปนะงั้นระยะสั้นเนี่ยที่เราเจออันแรกสถานการณ์แรกก็คือโตต่ำนะครับ
เรา
สถานการณ์ที่สองก็คือเงินเฟ้อเนี่ยมันสูงนะครับเงินเฟ้อสูงนี่ก็มีทั้งเงินเฟ้อที่กดดันจากภายนอกนะครับราคาเชื้อเพลิงมันแพงขึ้นนะครับเป็นเรื่องของค่าจ้างที่แพงขึ้นนะครับมีปัญหาภัยธรรมชาติต่างๆทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆนี่มันแพงขึ้นนะครับพอเงินเฟ้อสูงขึ้นมารายได้น้อยลง ทุกคนก็จะมีการออมมากขึ้น แล้วก็จะเจอปัญหาต่อไปครับรายได้น้อยค่าใช้จ่ายแพง ก็จะเจอภาวะหนี้สินที่เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งหนี้สินเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้การตัดสินใจซื้อการตัดสินใจลงทุนต่างๆเนี่ยมันก็จะยากขึ้นมาพอทุกคนรายได้น้อย ทุกคนเจอของแพง ทุกคนมีหนี้สูงขึ้น ทุกคนก็จะเริ่มเข้าสู่การประหยัดนะครับประหยัด นี้ถ้าคนหนึ่งประหยัดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ถ้าทุกคนในสังคมเนี่ยประหยัดเนี่ยมันจะเจอภาวะเรื่องของเขาเรียกว่า paradox of thrift นะครับเป็นยิ่งประหยัดกลายเป็นว่าประเทศยิ่งไม่มีเงินหมุนเวียนนะครับ เศรษฐกิจก็จะยิ่งซึมเศร้าลงเพราะเศรษฐกิจซึมเศร้าลง เอกชนก็ไม่กล้าลงทุนนะครับ อันนี้จะกลายเป็นปัญหานะครับ สุดท้ายที่ผมคิดว่ามันมีความเกี่ยวพันกันก็คือเรื่องของปัญหาทางด้านสังคมนะครับพอเศรษฐกิจไม่ดีปุ๊บนะครับก็อาจจะมีเรื่องของการไปหาเงินที่ผิดกฎหมายนะครับเงินผิดกฎหมายที่มันมากขึ้นเนี่ยมันก็จะรั่วไหลไปนะครับ เจอปัญหาสังคม เจอปัญหายาเสพติดอะไรต่างๆ มากมาย พวกนี้มันพันกันครับ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เราเจอ แต่โดยหลักๆ แล้วเนี่ยปัญหามันมาจากทั้งภายในประเทศเป็นเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจไทยที่มันไม่สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกนะครับ เรื่องของความไม่แน่นอนทางการเมืองที่ทำให้การใช้จ่ายของรัฐบาลเนี่ยมันไม่ได้ดั่งหวังนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือแรงกดดันจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ไม่ดี ต้องบอกว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศเล็กที่เปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเศรษฐกิจโลกไม่ดีเนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยต่อให้เทวดามาเป็นนายกนะครับ ก็เศรษฐกิจไทยก็จะไม่ดีนะครับ